บรรยากาศที่สระแก้ววันนี้เกณฑ์กันมาคับคั่ง
มาอีกแล้วเหรอ
เมื่อวานเป็นวันหยุดใช่ไหมเมื่อวานก็จะอยู่บ้านอยู่อะไรกันวันนี้นำโดยไม่รู้เป็นม็อบธรรมหรือเปล่าม็อบธรรมะแครอทนำมาค่ะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเออเห็นภาพแล้วเขาบอกม็อบนี้เนี่ยจัดตั้งโดยกำนันลีไปเกณฑ์คนมาใช่ไหมแล้วมันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่บอกว่ากำนันลีกับผู้ว่าอุ้ม
อืม เออ
ประชุมกันตอนกลางดึก
เอาเหรอ
ในคืนนั้นเนี่ยแครอทน่ะนั่งล้อมวงอยู่เลยนี่เป็นม็อบพระนำนะคะเนี่ยไม่ม็อบพระธรรม
เออ
นั่งล้อมวงกันอยู่มีกำนันลีอยู่มีเนี่ยผู้ว่าอุ้มอยู่แล้วคงไม่ได้ถกเรื่องของธรรมะกันมั้งคะ
เออคงไม่อะฮะ
ตกกลางดึกแบบนี้แล้วอยู่ในเต็นท์จำได้ใช่ไหมเต็นท์สีน้ำเงิน
เพราะเต็นท์นี้เต็นท์น้ำเงินเต็นท์บัญชาการเขาอะฮะคุณผู้ชมว่ากำนันลีบอกว่าอ้าไปหนองยาแก้วอ้าวอยู่ตรงนี้อยู่หนองจานครับประมาณสักสิบยี่สิบคนนี่ผู้ว่าอุ้มฮะคนที่ผู้ว่าสระแก้วไปจับมือแล้วก็ตอบกลับมาสุดท้ายไม่คุยแล้วฮะผู้ว่าสระแก้วก็ใจเด็ดเหมือนกันสิบตุลาเดี๋ยวรอก่อนว่าเขาจะออกไม่ออกแต่วันเนี้ย
อืม ใช่ พูดถึงผู้ว่าสระแก้ว
เออ
วันนี้เขาก็ไม่คุยกับเราเหมือนกันนะ
ไม่คุยอ่ะไม่คุยก็ไม่ว่าเดี๋ยวรอวันที่สิบฮะว่าท่านจะว่ายังไงบ้างแต่วันนี้ที่ภาพที่เห็นคือผู้ว่าบันเตียเบนเจย
อ่ะ ค่ะ
อุมเรียตรี
ใช่
ไปนั่งคุยแล้วฮะอยู่ในวงและก็มีพระสงฆ์ไม่จำวัดนะไม่หลับไม่นอนนะฮะภาษาพระคือจำวัดไม่อยากใช้เลยไม่นอนฮะแล้วก็แบบแหม่เลือดมันร้อนนะใส่สบงแล้วมันทรงพลังเข้าใจใช่ไหมพยายามจะมาเลยแล้วก็มีในส่วนของกำนันลีแกนนำด้วยหรือรอรับปัจจัยก็ไม่รู้เพราะเขาบอกว่าได้คนละหกสิบ หกสิบบาทตีเป็นเงินไทยสุดท้ายแล้วก็บอกว่ามีการประชุมกันฮะคุณผู้ชมพอประชุมกันตอนกลางดึกวันนี้เคลื่อนไหวเลย
ดูภาพตอนกลางวันหน่อยค่ะม็อบพระนำวันนี้พระนำมาตามมาด้วยเด็กสตรีและคนชราคุณผู้ชมคะหนองจานเห็นบอกว่าก็เกณฑ์คนเข้ามาแล้วก็บอกแล้วเป็นม็อบที่เกณฑ์คนจากจากข้างนอกคือไม่ใช่คนที่อาศัยอยู่ตรงแนวชายแดนตรงที่รุกพื้นที่ไทยก่อนหน้านี้พวกนั้นเนี่ยโดนขับออกไปแล้วแล้วไปจริงอันนี้คือเกณฑ์มวลชนมาเพราะอะไรล่ะปัญหาก็คือว่าเสียผลประโยชน์แล้วก็มีเรื่องของการเปิดปิดด่านกลายเป็นว่าเดี๋ยวมีบ่อนอยู่แถวๆนี้อีกจุดหนึ่งแล้วถ้าวันนี้ไทยเกิดผลักดันกัมพูชาออกไปแล้วกั้นรั้วอีก
อืม
หายแน่ทีเนี้ย
อืม
เงินน่ะที่ไปรับของเขามาแล้วเพื่อจะอนุญาตให้เขาสร้างบ่อนอะไรตรงนั้นน่ะฝั่งของตัวเองนะคะ
เออ
บ่อนอันนี้ไม่ได้รุกชายแดนนะบ่อนอันนี้สร้างอยู่ฝั่งเขมรติดชายแดนไทย แล้วถ้าวันนี้กองทัพไทยผลักดันพวกกัมพูชาออกไปแล้วกั้นรั้วลวดหนามซะสร้างรั้วซะตามแผนที่เราวางเอาไว้เละเทะ
อืม
ทุกอย่างที่วางเอาไว้วาดฝันเอาไว้ว่าอูจะต้องมีเม็ดเงินไหลเข้ามา ไม่มีอะไรเหลือเลยคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เลยต้องแบบเล่นใหญ่ขนาดนี้เกณฑ์คนเข้ามาที่หนองจานอดูภาพหน่อยแล้วเห็นบอกว่าส่งสื่อมาด้วยนะคะมาสัมภาษณ์กันเองแล้วไปสัมภาษณ์โอ้โหจับใจจูมากนักข่าว
อืม
ก็นักข่าวกระบอกเสียงของฮุนเซนเองเนี่ยแหละไปสัมภาษณ์มีอยู่คนนึงเป็นผู้หญิงคุณผู้ชมใส่เสื้อสีดำคนนี้เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยที่ได้มาในสถานที่จริงนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ได้เป็นคนที่มาเรียกร้องบอกโอ๊ยฉันเนี่ยถูกทหารไทยเนี่ยขับไล่ออกไปไม่ใช่ พี่คนนี้บอกมาที่เนี่ยครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยแล้วก็มาเพราะว่ารักดินแดนของเราเชื่อว่าทหารกับรัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งหรอกนะประชาชนที่มาร่วมชุมนุมวันนี้อยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลยว่าทหารเขมรดูแลเราดีขนาดไหนคุณผู้ชมคะสิ่งที่ฝังหัวกันก็คือหนองจานไม่ได้ฟังเลยว่าหนองจานเป็นของไทยฝั่งนู้นบอกว่าฉันเกิดที่หนองจานนี่เอาเด็กมาอีกแล้วและเด็กก็ไม่รู้อะไรเลยเด็กก็คือผ้าขาวพาเด็กมาแล้วเสร็จแล้วมามีพฤติกรรมยั่วยุ เจ้าหน้าที่ของไทย
อืม
ตอนนี้พูดรวมแล้วกันทั้งตำรวจทั้งทหาร
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงตชดอะไรดูแลพื้นที่ตรงนี้หมดเอาเด็กมาและพยายามจะยุให้เขาใช้ความรุนแรง ไม่ได้มีความเป็นห่วงลูกเลยนะคะพระเนี่ยตัดตัดสินใจมาเองอยากมาเองก็ช่างเถอะแต่เด็กที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยคุณกล้าที่จะทำแบบนี้กับเขาได้ยังไงวันนี้ลากเด็กมาร่วมม็อบเต็มไปหมดเลยแล้วก็อย่างที่บอกพอสัมภาษณ์กันออกไปเรื่อยๆคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไป
ครับ
มันเหมือนเป็นการแบบปลุกระดมให้คนรู้สึกว่าต้องมาตรงนี้สถานการณ์วันนี้ที่หนองจานถ้าดูภาพมุมสูงคู่ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีเหตุการณ์ปะทะกัน
อืม
สุดท้ายคือมาแล้วก็มาปักหลักอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าฝั่งตรงข้ามมันก็คือของไทยเหมือนกันนะ
ก็ของไทยหมดเลยฮะคุณผู้ชมฝั่งที่เขาเหยียบอยู่เนี่ยขึ้นมาเต็มๆหน่อยฮะก็เป็นของไทยฮะแล้วฝั่งของเราเองก็มีการล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงนี่ อ๋อนี่ไงเต็นท์ตรงนี้ละมั้ง
อืม
ที่ทางด้านของกำนันลีที่บอกว่ามีการไปประชุมกันน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงป่าอ้อยตรงนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะสุดท้ายแล้วที่บ้านหนองจานวันนี้ภาพมุมสูงเห็นมีการบอกเหมือนกันตอนเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นเห็นว่ามีคนมาแต่มาไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมสี่โมงเย็นเนี่ยมานิดๆหน่อยๆประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนหลังจากนั้นเองเห็นมีการบอกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะปักหลักยึดแนวเขตไอ้แนวหลัก หลักเขตนะฮะคุณผู้ชมประมาณสักเขตสี่สิบหกจากภาพโดนพบว่าช่วงประมาณสัก สี่ห้า โมงเย็นที่ผ่านมามีมวลชนปักหลักอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนในลักษณะอะไรรู้ไหมเดินแบบวนเวียน อยู่แถวๆถนนที่มีการทำเพิงพักเต็นท์สีฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้แหละฮะแล้วก็บอกว่ามันมีคลิปมือถือเปิดคู่ขนานกันไปก็ได้ที่ฝั่งไทยบันทึกเอาไว้พบว่าในจำนวนนี้มีทั้งชาวบ้านเด็กพระสงฆ์แล้วก็มีไม่ได้เป็นพระสงฆ์อย่างเดียวนะสามเณรก็มาโดยมีทหารเขมรคอยยืนรักษาความปลอดภัยอยู่แนวหน้าแต่ไม่ทำอะไรถ่ายมาถ่ายกลับก็ไม่โกงสุดท้ายคุณผู้ชมฮะยื้อยุดกันอยู่แบบนี้แล้วถามว่ามีอะไรมานี่นี่นี่มั้ยฮะ ตัวซูม มีอะไรไหมก็ไม่มีฮะ เราถ่ายเขาเพราะคุณกำลังจะทำอะไรเราก็ต้องรู้เราจะได้เรียกคอฝอมาถูกแต่ทหารเขาแทนที่จะกันประชาชนสุดท้ายแล้วไม่ได้การเหมือนนำฮะ นำมา และนำมาอยู่ตรงนี้ด้วย โดยวันนี้ครับคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเออบริเวณที่บ้านหนองจานเอง
อันนี้ให้ดูหนองยาแก้วไปด้วยคู่กันไปเลยค่ะวันนี้สถานการณ์สองจุดคุณผู้ชมคะทั้งหนองจันทั้งหนองยาแก้วคล้ายๆกันก็คือมารวมตัวกันตรงแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นบอกว่าคอฝอเข้าพื้นที่นะ
เออ ครับ
มีเจ้าหน้าที่คอฝอไปลงไปคุยกับทหารแล้วก็เหมือนกับตอนแรกเราคิดว่าเอาละสิจะมีการระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนอะไรเข้ามาหรือเปล่าก็บอกว่ามาคุยกันเฉยๆ
นี่
แล้วก็เดินเข้าไปทางด้านใน
เห็นบอกว่าจะมีปฏิบัติการบางอย่างฮะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอทหารอย่างเป็นทางการหน่อยก็แล้วกันแต่บอกได้อย่างหนึ่งว่ามีปฏิบัติการบางอย่าง เขมรเพื่อนๆดูอยู่ หรือฟังภาษาไทยออกแล้วมาอยู่ตรงบ้านบ้านหนองจานหนองยาแก้วดูไว้นะทหารกำลังทหารกับตำรวจจับมือกันแล้วกำลังจะมีปฏิบัติการบางอย่างที่บ้านหนองจาน
ค่ะ วันนี้คอฝอมาก็ผิดปกติแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคอฝอใช้จัดการมวลชนใช่ไหมคะตามภาพชุลมุนก่อนหน้านี้ที่เคยเปิดให้คุณผู้ชมดูตำรวจไม่ได้พูดอะไรแล้วมาจากบชนด้วยนะนครบาลนะ
เออ อืม
ไม่ได้เป็นคอฝอในพื้นที่นะ นครบาลไปเลยถามทหารเพราะตำรวจไม่พูดค่ะพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับการกองกำลังเฉพาะกิจที่สิบสองท่านก็บอกว่าไม่มีอะไร
อ่า
ลงพื้นที่มาดูสถานการณ์เรื่องของการทำถนนเสาไฟฟ้าติดตั้งไฟส่องสว่าง แม่ดันมาพัฒนาพื้นที่กันตอนนี้พอดีแปลกๆนะ
ตอนนี้ และ แล้วคุณฝ้ายคุณจำได้ไหม
ทำไมคะ
ครั้งที่แล้วอะที่เราบอกว่าเราไปติดไฟเพราะไฟมันมันดับถูกไหมจำได้ไหมแล้วก็เป็นที่มาของม็อบที่บอกว่าบุกฮือกันมาแล้วมาล้อมรั้วลวดหนามหรือรั้วลวดหนามไม่แหละเพราะบอกว่า
อ๋ออ๋อใช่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 เสาไฟเออ
จำได้ใช่ไหม ก็มาทำเสาไฟนี่แหละแล้ววันนี้เห็นมีการบอกนี่เข้าไปแล้วฮะ เคลียร์ทางแล้วเขาบอกทางบางจุดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับดินโคลนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับถนนนะฮะคุณผู้ชมเข้าไปในพื้นที่ไม่รู้ว่าจะรองรับรถควบคุมตัวรถห้องขังหรือเปล่าหรือ
อืม อ่า
จะรองรับรถจีโน่หรือเปล่าเพราะวันนี้คอฝอของบชน
ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลที่มีการคุมม็อบที่กรุงเทพเนี่ยเข้าไปพื้นที่ไปดูแล้วนะฮะคุณผู้ชมและก็มีการพูดคุยบอกว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอนายก็แล้วกันนายจะลงมา วันนี้ที่บอกว่าสิบตุลาไม่ใช่อะไรหรอกนะ
ค่ะ
รอให้ไทยเนี่ยเคลียร์และเตรียมความพร้อมด้วยหรือไม่
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือจุดตรวจสามสาม จุดตรวจสามสามเนี่ยคืออยู่บนสีเพน จุดตรวจฝั่งนู้นเนี่ยคือสามศูนย์
ครับ
อ่ามันมีสามหนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองเนี่ยจะอยู่ติดแนวชายแดนเลย
อยู่ใน
อืม
แล้วก็ถนนตรงถนนเส้นเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะตามสภาพอ่ะมันก็จะเล็กๆใช่ไหมล่ะมันเป็นในภูมิประเทศแล้วก็ถึงเวลาหน้าฝนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำกัดเซาะถนนถนนก็จะเข้าไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ไอตัวไฟฟ้านี่ก็ไปไม่ถึง
อืม
ตรงนี้ตรงจุดตรวจเนี่ยใช้เป็นโซลาร์เซลล์อะไรแทนอ่าพี่ก็เลยถือโอกาสขอรับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยไฟฟ้าโคกสูงเนี่ยเขาก็
อืม อืม
จัดทำเสาไฟมาให้
อืม
ระยะทางมาสามกิโลแล้วก็ดำเนินการเรียบร้อยอีกสองวันมั้งตอนนี้เขากำลัง เคลียร์กิ่งไม้เพื่อจะลากสายไฟคือคือคือในการดำเนินการเราก็ดำเนินการไปตามแผนการปฏิบัติอยู่แล้วนะครับเรื่องเรื่องของที่เคยบอกตั้งแต่ที่แรกว่าเราเราก็จะดูในเรื่องของผลการประชุมต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งอาร์
ก็ยังมีการลุกล้ำเข้ามา อืม
บี ซี จี บี ซีนะครับแล้วก็เราก็เตรียมแผนในการในการรองรับ
อืม ซึ่ง อาร์ บี ซี ในวันสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องบ้านหนองยา
เอ่อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมีครับมีครับในในในพื้นที่นี้มีอยู่แล้ว
บ้านหนองยาแก้วเข้าไปในที่ จะเอาเข้าไปคืนใช่ไหมคะ
หนองจานหนองยาแก้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวมีการปรับพื้นที่โซลาร์เซลล์แสงเสาไฟส่องสว่างถูกไหมอ๋อ
นี่ เออก็เข้าไปพัฒนาจุดตรงนี้เพิ่มเติมฮะคุณผู้ชมและถนนหนทางก็ทำให้มันดีๆหน่อยเพราะว่าเวลามีปฏิบัติกงปฏิบัติการอะไรก็จะได้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จและก็เด็ดขาดคุณผู้ชมฮะบรรยากาศตรงบริเวณจุดตรวจบ้านหนองจานตอน
อืม
ค่ำหน่อยก็แล้วการภาพจากกล้องวงจรปิดตอนประมาณสักหกโมงสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาบริเวณแถวแถวแนวรั้วลวดหนามหลักเขตที่สี่สิบหก บรรยากาศภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นบอกว่าที่มาเย้ยวเย้ยวกันตั้งแต่ตอนกลางวัน ใช้คำว่าสงัดฮะคุณฝ้ายวันนี้พอเห็นว่าเราเนี่ยเข้าไปเตรียมเคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆทหารเข้าเนาะคอฝอเข้าเนาะทุกอย่างเลยฮะคุณผู้ชมวันนี้ถอยไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ อ๋อ
สามสี่สี่สิบ คนไม่อยู่แล้วฮะวันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดทหารให้มานะฮะแล้วบอกว่าสงัดแล้วไม่มีคนอยู่เลยไม่มีแม้แต่คนกัมพูชาเข้ามาก่อกวนไม่มีแม้แต่เข้ามานอนอยู่บริเวณดังกล่าว
สงสัยจะทราบว่าเอาจริงนะแล้ววันนี้คอฝอก็มีทหารก็มานะถ้าคิดจะลองดี ลูกที่อุ้มมาพร้อมที่จะเสี่ยงไหม
อืม
คุ้มไหมดีกว่า
อืม
กับสิ่งที่วันนี้รัฐบาลกรอกหูคุณ ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาก็คงไม่ฟังแหละถูกไหมเขาก็ต้องฟังรัฐบาลเขาก็เข้าใจได้อะแต่ว่ารู้ไหมว่ารัฐบาลโกหกที่ดินทุกวันนี้มันเป็นดินแดนของไทยทั้งหมดที่ยังเหยียบอยู่ตรงนี้ก็เป็นดินแดนของไทยเหมือนกัน
ก็ที่ไทย
ลวดหนามที่เรากั้นเอาไว้ไม่ใช่แนวชายแดนนะคะเป็นแนวปฏิบัติการป้องกันไม่ให้พวกนี้กลับเข้ามาอีกก็เป็นแนวผลักดันออกไปนี่ยังเมตตานะไม่อย่างนั้นจับหมดแล้วนะลูกเด็กเด็กแดงเนี่ยถือว่าบุกรุกอธิปไตยของไทยแต่คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าเรื่องของพื้นที่ก่อนหน้านี้หนองจาน
ครับ
อมรินทร์ทีวีเนี่ยนะ สารแนบอกแล้วว่าเราจะอยู่ตรงนี้ <laughs> จนกว่าชาวบ้านจะมีโอกาสได้พื้นที่ทำกินคืนมา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เขาเข้าไปไม่ได้รัฐบาลสามรัฐบาลพูดบ่อยมากเลยช่วยเขาไม่ได้แล้ววันนี้ที่หนองจานมีบางคนได้โฉนดแล้วเข้าไปทำกินได้วันนี้หนองย่าแก้วคุณผู้ชมคะคุณวราพร ป้าวราพรมีที่ดินที่หนองย่าแก้วที่ฝั่งของกัมพูชา มันเอาปืนมาขู่แล้วไม่ให้เข้าไปอะนะ
ครับ
สามสิบเจ็ดไร่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณป้าบอกว่าตชดแจ้งมา เป็นสัญญาณที่ดีนะคะหนองย่าแก้วนะอีกจุดหนึ่งนะตชดแจ้งมาบอกว่าให้คนไทยที่มีที่ดินตรงหลักเขตสี่สิบสามมาพบเจ้าหน้าที่ตอนเช้าหน่อยน่าจะมีคลิปรวมตัวกันตอนเช้านะคะเพื่อแจ้งพิกัดทำบันทึกเจ้าของที่ ก็จะถือว่าเป็นจุดสตาร์ทที่ดีเริ่มต้นนับหนึ่งอาจจะช้าหน่อยหนองจานก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตชดแจ้งมาไหนใครที่เป็นเจ้าของที่ตรงนี้บ้างถ้าจำไม่ผิดดิฉันรู้สึกว่าน่าจะมีประมาณห้าสิบคนมั้งใช่ไหม
ครับ คือเขาจะมีผู้ใหญ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะข้อมูลขออภัยด้วยนะฮะคุณผู้ชมคือตอนนั้นป่าไม้จัดสรรที่ถูกไหมแล้วก็แบ่งเป็นล็อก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 เนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็แบ่งให้แต่ละคนเป็นเอกสารสิทธิ์ใช้คำนี้นะไม่ได้เป็นโฉนดนะฮะเป็นเอกสารสิทธิ์เข้าไปทำกินสุดท้ายแล้วพอมีการเปิดค่ายอพยพเข้ามาเขมรเข้ามาปุ๊บแล้วยึดหมดเลยวันนี้เขาบอกว่าเอาแผนที่มากางกันใหม่แล้วก็ทำเป็นตารางกันใหม่แล้วมาให้จิ้มเลยว่าที่ฉันตรงนี้อ่ะไหนเอาเอกสารสิทธิ์มาดูเสียภาษีดอกหญ้าทุกปีไหมเสียทุกปีอ่ะวงตรงนี้นะวงตรงนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างที่คุณฝ้ายบอกว่าเขาจะ
เออ
จบเกมนี้และเอาผืนแผ่นดินคืนให้กับคนไทยหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะเขาสู้มากสี่สิบปีจ่ายตังค์อ่ะทุกปีไอ้ภาษีดอกหญ้าคือปีหนึ่งมันก็แบบประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทอะเนาะ
มันไม่แพงฮะ
มันไม่แพงแต่ทีนี้มีบางคนท้อใจแล้วสี่สิบปีอะนะ
เออ
ทำไมต้องจ่ายถ้ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะได้กลับมาใช้พื้นที่ตรงนี้อีกไหม
ครับ
ชาวบ้านหลายคนขายหนีขายสิทธิ์นะคะในการครอบครองนะขายที่หนีไปอยู่ที่อื่นแต่คือขายในราคาแบบไม่กี่หมื่นอะน้อยมากเลย
อืม
ถ้าเทียบกับประโยชน์จริงๆซึ่งเขาได้รับการจัดสรรที่จากกรมป่าไม้แต่สุดท้ายไม่รู้จะสู้ไปทำไมสู้ไปก็มองไม่เห็นทางออกแต่เมื่อเช้านี้ค่ะพอมีการมารวมตัวกันแล้วก็บอกว่าห้าสิบรายบางคนอยู่ในพื้นที่บางคนบอกว่าเพิ่งจะได้รับทราบข่าวแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่อีกทีนึง
ของที่ดินตรงหลักเขต สี่สิบสาม ทั้งหมดนะคะ อันนี้ที่เข้ามาก็คือ เอ่อเพื่อเป็นการมาแสดงตนว่าตนนั้นเป็นเจ้าของที่ดินตรงหลักเขต สี่สิบสาม ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีประเด็นร้อนอะไรนะคะ
นี่ค่ะไม่ได้มีประเด็นร้อนหมายถึงว่าไม่ได้รวมตัวจะม็อบสู้กับใครนะคะ
นี่ เอ
อันนี้เป็นเรื่องการจัดการที่ดินค่ะ
อ มีการประสานงานมาวันนี้เราไปเจอกับคุณวราพรนะฮะคุณผู้ชมก็มีการบอกเหมือนกันบอกว่าก็ ที่ดินตรงนั้นเองเนี่ยมีอยู่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนนะฮะคุณผู้ชมบางคนอยู่ในพื้นที่บางคนอยู่ไม่ได้แล้วฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเขมรมันเอาปืนมาขู่ขู่จะฆ่าฮะคุณวราพรบอกว่าที่ผ่านมาคนไทยเข้าไปทำนาจุดเนี้ยทุกปีเช่นเดียวกับปีนี้ก็เข้าไปสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วด้วยซ้ำแต่ชาวบ้านไม่กล้าฮะเพราะเขมรมันยังระรานอยู่ พอมามีข่าวปีนี้อีกคนไทยก็คงก็บอกยอมไม่ได้แล้วอะ
อืม
ไม่อยากให้มันยืดเยื้อแล้วอะยอมรับชาวบ้านหลายคนกังวลฮะไม่กล้าเข้าไปทำมาหากินในที่ของตัวเองอะคุณฝ้ายคุณผู้ชมฮะและก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าผู้นำประเทศ ไม่แก้ไขปัญหาหรือแก้ไขปัญหาชาวบ้านไม่ได้ ก็ต้องรวมตัวกันเองแล้วจัดการสู้ด้วยกันเองเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมแน่นอนว่าชาวบ้านตรงนี้ไม่มีใครกลัวอยู่แล้ว ถ้าวันนี้ทหารกับตำรวจพูดมาคำเดียวนะ ถ้าไม่อยากให้แบบมีภาพเกิดภาพที่ทหาร ต้องไปจัดการกับมวลชนของเขมรหรือคอฝอควบคุมฝูงชนไปจัดการมวลชนของเขมร เปิดด่านเลยและเดี๋ยวฉันเข้าไปเองไม่ได้เปิดด่านให้เขาเข้ามานะฮะเปิดประตูด่านที่กั้นเอาไว้หกร้อยเมตรอะเดี๋ยวคนไทยอย่างฉันจะเข้าไปอยู่แนวหน้าตรงนั้นเองและไปปะทะตรงนั้นเองเพื่อเอาผืนแผ่นดินของฉันกลับคืนมา ลองฟังเสียงคุณป้าวราพรดูฮะ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งบอกว่าบอกชาวไทยพวกพวกคนไทยที่มีที่ในบริเวณหลักสี่สิบสามนะให้ทุกคนมาแจ้งพิกัดนาใครนามันเพราะว่าเขมรเขาเขาส่งข่าวมาเขาบอกเขาไม่ไม่ให้เราเข้าไปทำนาให้ไปแจ้งพิกัดทางตชดว่าของเรามันมีอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยก็ไปกันเมื่อเช้าไปไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบเจ้านะของของแม่นี่สามสิบห้าไร่อ่ะพ่อแบ่งให้น่ะ ไม่รู้ได้คนละกี่ไร่จำไม่ได้แต่แต่รับรับผิดชอบอยู่สี่ไร่เมื่อบ่ายๆนี้ก็ได้ยินว่ามันขยับขยายมาเข้าพื้นที่หนองยะแก้วอยู่ว่าประมาณสัก แปดสิบถึงร้อยคนอะไรประมาณเนี้ยมันก็คงจะเฝ้าระวังเหมือนเรานั่นแหละ มันก็มีส่วนนะมีแนวโน้มนะว่าจะต้องได้ปะทะกันเพราะว่าถ้าจะมือยืดเยื้ออยู่แบบเนี้ยแม่ไม่ได้เกี่ยวข้าว แม่จะกล้าไปเกี่ยวแล้วถ้ามันจ้องอยู่แบบเนี้ย ก็ขอความกรุณาจาก เจ้าใหญ่นายโตที่มีอำนาจช่วยมาแก้ปัญหา เออมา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 ปิดงานได้แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่จัดการอะไรให้ป้าเนี่ยป้าก็คงจะพาชาวบ้านไปจัดการกันเอาเองอะค่ะ ก็ไม่กลัวตายอยู่แล้วเนาะเพราะเขาส่งเรามาอยู่นี่ก็เพื่อ เพื่อตายอยู่แล้ว ถ้าจะเข้าไปเนี่ยป้าต้องถามก่อนว่าพร้อมไหม พร้อมจะกล้าเจ็บจะกล้าตายไหม อ่าถึงจะพากันไปค่ะอ่าถ้าใครกลัวก็ไม่ต้องไปใครไม่อยากได้แผ่นดินไทยคืนก็ก็ไม่เป็นไรอ่าพวกป้า ก็จะไปสู้กันเองค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่จัดการอะไรให้เราไม่ได้เราต้องไปเองค่ะเราต้องไปเองพูดออกข่าวมาทำอะไรแม่ทัพภาคที่หนึ่ง กับท่านผู้ว่าบอกคุยกันวันที่ยี่สิบหกจะจบที่ยี่สิบหก และคุณจะมาเลื่อนไปวันที่สิบล่ะคุณเลื่อนไปทำอะไร คุณกลัวอะไรเขานักหนาคุณมีอะไรของกับเขานักหนากับทางเขมรเออคุณมีเงื่อมงำอะไรกัน ชาวบ้านตาดำๆอ่ะเขากินข้าวกับปลาร้ากินกับเกลือเขาก็กินได้ พวกคุณอ่ะกินหูฉลาม แต่ฉันว่าคุณโง่กว่าพวกที่กินปลาร้านะคะผู้นำค่ะท่านอนุทิน ท่านอนุทินด้วยนายกใหม่ ถ้าอยากได้เป็นต่ออีกสี่เดือนคุณมาเลยค่ะคุณมาช่วยพวกฉันมาช่วยเอาประเทศไทยเราคืนให้ได้ ทั้งภาคที่หนึ่งภาคที่สองนี่แหละมาโลดมาโลด
เออป้ามาโลดคุณผู้ชมป้าพูดไปอ่ะน้ำตาตกในนะคะอย่าลืมนะสี่สิบปีสมัยที่พวกเขมรเนี่ยมันเอาปืนจ่อขู่ชาวบ้านคุณป้ายังอายุยี่สิบกว่าอยู่เลย
โอ้โห อืม
วันนี้หกสิบกว่าแล้วอ่ะยังต้องมาต่อสู้เพื่อเอาคืนที่ดินของตัวเองอีก
คือบางจุดอะเข้าไปได้คุณฝ้ายแต่เขาไม่กล้าแล้วไงเพราะเขมรมามาหึ่มหึ่มอยู่แบบเนี้ยใครมันจะกล้าเข้าไปอะถูกไหมล่ะคือแนวถนนสีเพนตรงนั้นอะเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วฮะคุณผู้ชมแต่บางจุดอะเลยถนนสีเพนมาเขาบอกบางทีเขมรก็มา
เออ
แล้วฤดูเก็บเกี่ยวเขาต้องเก็บเกี่ยวเขาไปหว่านข้าวทำนากันเอาไว้อะฮะคุณผู้ชมเก็บเกี่ยวไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเขมรมันจะมาเมื่อไหร่นี่ไม่นับรวมคือคุณผู้ชมฮะแสบยังไงรู้ไหมนาข้าวที่เขาปลูกอะข้าวที่มันต้องไปเกี่ยวถูกไหมเอาทุ่นระเบิดไปฝังเอาไว้
อืม
แล้วเวลาเขาเกี่ยวขาเขาก็ขาดกันหมดเลยสิฮะคุณผู้ชมจนสุดท้ายชาวบ้านก็ไม่กล้าแล้วไม่กล้าเข้าไปแล้วเพราะเขมรมันฝังทุ่นระเบิดเอาไว้เขาถึงบอกเลยฮะวันนี้มันอัดอั้นอัดอั้นตรงที่บอกว่า หน่วยงานภาครัฐต่างๆผู้ว่าเองก็ดีก่อนหน้านี้นะ
กองทัพ กองทัพป้าถามวันนี้ป้าบอกมาทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสองไม่มาคุณป้าแจ้งให้ทราบเลยไม่เกี่ยวกัน
เออ ภาคหนึ่ง วันนี้คุณป้าบอกภาคหนึ่งเพราะชาวบ้านตาสีตาสาคุณป้า
<laughs> เอาบอกป้าไงว่า
เออไม่
ป้าก็อยากได้ภาคสองไง
ก็ ไม่รู้ไงว่าใครจะต้องมาเข้าใจไหมก็มากันให้หมดเลยเวลาอยู่หน้าสื่อข่าวเนี่ย <laughs> ทั้งภาคหนึ่งก็ต้องมาผู้ว่าไม่ใช่แค่ผู้ว่าปริญญานะผมย้ำผมทีมผู้ว่านะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ผู้ว่าท่านอื่นๆอีกต่างหากอ่ะผมบอกแบบนี้เลยป้าเขาบอกมันไม่ใช่แค่มาตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเหล็กมันร้อนมันก็เลยโดนตีผู้ว่าก็เลยโดนตีตรงนี้ซะหน่อยแต่ก่อนหน้านี้ผู้ว่าที่สามสี่รัฐบาลเนี่ยก็เป็นผู้ว่าคนอื่นๆที่เข้ามา ก็ไม่ได้ช่วยจัดการอะไรเลยนายกถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังทำอะไรมากไม่ได้ท่านบอกนะฮะยังทำอะไรมากไม่ได้ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าทำได้เมื่อไหร่อ่ะมาบ้านหนองจานหนองยะแก้วดูหน่อยแล้วมาทวงคืนผืนแผ่นดินหน่อยสั่งการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบปั้งเลยทีเดียวเลย มันจะได้ใจชาวบ้านได้ใจคนไทยทั้งประเทศ
แล้ววันนี้เมื่อคุณป้าขุดย้อนกลับไป สี่สิบ ปีที่แล้วเพจ Royal Thai Army Update ค่ะเขาไปได้คลิปนี้มาเป็นเหตุการณ์เก่านะคุณผู้ชมลักษณะเหมือนแบบสารคดีช่วงหลังสงครามเขมรแดง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขมรหลายแสนไม่มีที่จะซุกหัวนอนหนีอพยพเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณก็ได้มีที่อยู่ที่กินที่ศูนย์อพยพต่างๆสหประชาชาติก็จะตั้งค่ายผู้ลี้ภัยอันนี้น่าจะเป็นจุดหนองจานที่สระแก้ว
อืม ครับ
ดูซะนะใครที่บอกว่าดินแดนตรงนี้เป็นของเขมรนี่คือวันที่ทุกคนน่ะพวกคุณเนี่ยค่ะบรรพบุรุษของคุณ
โอ้ตาย
ไม่มีหลังคาที่จะคุ้มกะลาหัวไม่มีบ้านอาศัยอยู่ไม่มีแผ่นดินที่จะอาศัยอยู่แล้วคุณเข้ามาอยู่ที่ไหน
เราเนี่ยมีอดีต
ฮะ
เรารับเขามาเพราะเขาเกิดสงครามและเห็นภาพใช่ไหม ผมมั่นใจว่าบางคนเนี่ยที่เป็นเด็กบางคนที่อยู่ในเนี้ย โตขึ้นมาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคนที่มาลื้อรั้วลวดหนามอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะบางคนก็บอกมีคนคนในพื้นที่แล้วก็มีคนม็อบที่จ้างมาจากข้างนอก แต่นี่คือภาพเหตุการณ์จริงฮะเราไม่ได้เฟกฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หอบลูกจูงหลานกันเข้ามานะคะไม่มีที่อยู่ที่กินเข้ามาไม่มีอาชีพ ไทยก็ให้ที่นาให้ทำนา
ไทยไม่ได้ให้ที่แต่ไทยเนี่ยเจ้าของที่คุณผู้ชมฮะตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยไปอ่านคือสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยนะ
เออ นั่นล่ะ
ท่านลงเพราะท่านเป็น สภากาชาดและท่านก็ลงไปดูแลทั้งหมดเลยและก็ให้ที่อยู่ที่กินอาหารเนี่ยตั้งเป็นซุ้มเป็นโรงทานเลยนะฮะอันใหญ่เลยแล้วก็บอกว่าอ่ะเขาต้องเลี้ยงตัวเองได้คนไทยเดี๋ยวออกมาก่อนไม่เป็นไรให้เขาทำนากันตรงนั้นกันเองเพื่อเอาข้าวเนี่ยนะฮะเอาข้าวมาแล้วจะได้มาหุงกันเอง
อืม
คุณผู้ชมฮะ ไม่ได้ให้ที่ดินแต่ให้ปลูกข้าวเมื่อสงครามจบคุณได้กลับไป
ให้อยู่ให้อยู่ชั่วคราวให้อยู่แป๊บนึงแล้วพอทุกอย่างมันสงบกลับบ้านได้ก็ต้องกลับเพราะแผ่นดินฉันฉันก็ไม่ได้เปิดบ้านเช่านี่จ๊ะ
เออ
ฉันไม่ได้ได้อะไร
และเข้ามาไม่ได้เสียตังค์สักบาทเพราะมามาแต่ตะวัวฮะ แต่วันนี้กลับไปจะเอาแผ่นดินไทยกลับไปด้วย วันนี้เลยมีหลายคนบอกนะฮะว่าการกระทำแบบนี้ มันเข้าขั้นคำว่าเนรคุณหรือไม่ไม่ต้องหรือไม่หรอกก็เนรคุณนั่นแหละเราเคยให้ข้าวให้น้ำกินเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่พอปี หกแปด คุณกลับมาทำแบบนี้กับประเทศไทย คนที่ให้ที่ซุกหัวนอนคุณเนี่ยไม่มีแม้แต่หมอนน่ะไม่มีแม้แต่ที่ดบฝนดบแดดไม่มีแม้แต่ข้าวฮะ
อืม
จำได้ไหมเนี่ยคือรากเหง้าของพวกคุณ
วันนั้นอุ้มลูกมาลากเด็กมาวันนี้ก็อุ้มเด็กมาเหมือนกันคุณผู้ชมคะวิถีแบบนี้วันนี้ก็มีทั้งคำว่าเนรคุณแว้งกัดไม่สำนึกบุญคุณไปเจอกับป้าประสงค์อยู่ที่โคกสูงเนี่ยแหละเพราะด่านอพยพค่ายผู้อพยพอยู่ตรงนี้ตรงหนองจานป้าประสงค์บอกฉันจำได้ไอ้ค่ายสมัยก่อนมันอยู่ตรงนี้นะป้าตอนนั้น
อืม
สามสิบปีที่แล้วป้าก็ยี่สิบกว่าๆเหมือนกัน
อืม
ป้าก็บอกว่าจำได้เลยมันมาทำตัวน่าสงสารนะมาอ้อนขอข้าวขอน้ำคนไทยแล้วคนไทยสงสารเขาเราเป็นคนขี้สงสาร
ก็เห็นภาพเมื่อกี้ไหมล่ะคือแบบว่าเหมือนเอาคุณผู้ชมฮะพูดตามตรงนะบางคนเหมือนแบบเหมือนซากศพเดินได้แล้วอะคือแทบจะแบบโอ้โหเจ็บปางตายแทบคลานเข้าแผ่นดินไทยแล้วอะ
เออ
แต่สุดท้ายแล้วก็แบบอ่ะไม่มีข้าวไม่มีน้ำคุณไทยใจดีฮะ
ใจดีค่ะรู้ว่าอ้าวไม่มีงานทำเลยหนูป้ามีนาจ้างมาเกี่ยวข้าวคุณผู้ชมคะพอวันที่ทำงานเสร็จปุ๊บจ้างห้าวันวันสุดท้ายวันนั้นจ่ายตังค์มันจะกลับบ้านมันขโมยกะปิน้ำปลาผงชูรสป้ากลับบ้านหมดเลย
อืม
เอาใส่ห่อผ้าช้อนส้อมก็เอาไปด้วยแล้วตอนนั้นไปแบบเนียนๆมีผ้าโพกหัวเอาทุกอย่างใส่ผ้าโพกหัวแล้วกลับบ้านป้าก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นภาพวันเนี้ยจะกลับมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองจะเป็นไปได้ยังไงวันนั้นยังต่อแถวเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วคนไทยพื้นที่เนี่ยสระแก้วคนไทยใจดี สงสารหมดเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้สื่อนะคะนำเสนอเรื่องจริงให้พวกนั้นรู้ในขณะเดียวกันฝากถึงทางการไทยหน่อยได้ไหมผู้ว่า จริงๆแล้วป้าเนี่ยนะป้าบอกคนในพื้นที่ไม่ค่อยไว้ใจเจ้าหน้าที่เลยตั้งแต่ทหารเป็นต้นมา
อืม
ตชดสมัยก่อนก็คิดว่าเอ้ยไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ก็คงกลัวเรื่องความปลอดภัยกลัวว่าเขมรฝังทุ่นระเบิดไว้พอวันนี้รู้ข่าวเฮ้ย ไม่ให้เข้าเพราะกลัวคนไทยเป็นอันตรายหรือไม่ให้เข้าเพราะกลัวใครมันจะเสียผลประโยชน์กันแน่เพราะวันนี้หนองจานกำนันลีจำได้ไหมคะ
ครับ
กลายเป็นว่าคนไทยไม่ได้เข้าเขมรเข้าไปปลูกบ้านเข้าไปสร้างโกดังเข้าไปสร้างพื้นที่ผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ทางยายมดิ่งซาแต่แหงยายมดิ่งเรื่องเตี่ย
เออ
เออมึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอไม่กำก้มมาลุยคนกิ้งไอ้มุงไอ้กรอยอ่ะอย่ามาขโมยของเขาวันหน้าวันหลังเออนั่นแหละ
อืม อืม แล้วมันยังตีมึนเหรอแม่
โอ้ยมันก็มึนมันก็เนียนของมันอยู่นั่นแหละมันไม่เท่ากับเห็นจังๆจะได้บอกว่าพวกมึงไม่ต้องมาทำนิสัยแบบนี้หรอกถ้าเก่งจริงไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
เออ
ไม่ต้องทำให้เขาเดือดร้อนใช่ไหมไม่ต้องเอาชบผมไม่เทิงแกเองเทิงแกบ้านเตออดบ้านเตไวขึ้นเนี่ยอะไร
ถ้าหนูเป็นคำเออ
บอกหยุดมึงอย่าทำแบบนี้ถ้าทำอย่างนี้อดไม่ได้จะตีกันเดี๋ยวนี้แหละบอกงี้
สู้ไหมเราอ่ะ
ก็ดูสิ <laughs> จะไปกลัวมันทำไมก็วันละเจ็ดสิบห้าบาทเกี่ยวสูงสุดก็สี่วันอะไรเงี้ยก็คือวันละสิบคนแต่มันก็นอนที่นานะเราก็เอาข้าวข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละไปให้มันพอมันเกี่ยวเสร็จปั๊บมันบอกเสร็จแล้วนะเราก็ตังไปจ่ายจ่ายตังเสร็จช้อนไม่มีกลับบ้านแล้วเอาไปไว้กินบ้านมันเวลามันกลับบ้านมันก็แบกหอบกันเอาใส่หัวเห็นไหมที่มันออกโทรทัศน์คือหมดทุกวันอะไม่มีเหลือก็จ้างทุกปีเพราะว่าเราทำไม่ไหวไงคนเดียวขนาดขนาดโค้มโค้มอย่างนี้เขายังมาสักทีหรือยังเนี่ย
เออ อืม อืม เออ อืม
ยังไม่เห็นมาเลยเนาะ
เรียกหรือเรียกงอนเหรอ
อืมถ้าเขาพอใจเขามาเองเขาไม่ดูคนไทยก็ให้เขาไปดูต่างชาติไปเขาไม่กล้ามามั้งหรือยังไง <laughs> อยากถามนายกจะมาเมื่อไหร่เนี่ยมาหนองยายแก้วเนี่ยให้มันจบจบไป
ทำไมอ่ะ อืม ถามถามเขา เออ
เออ
ชาวบ้านรออยู่
เออชาวบ้านรอดูอยู่
เออ
หรือว่าให้ทำกำแพงให้มันจบจบแล้วก็เปิดประตูแค่ช่องเดียวมันจะเข้าจะออกยังไงก็ให้มันถูกต้องตามกฎหมายที่ช่องเปิดน่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ให้เปิด
อืม ไปเลย
ปิดไปก่อนถ้าเหตุการณ์สงบค่อยว่ากันไปอีกทีนึง
ไม่ได้บอกว่าปิดตายแต่วันนี้ป้าพูดตามตรงนะปิดไปเถอะเพราะคุณเซนบอกแล้วว่าปิดร้อยปีก็ไม่ไม่ล่มสลายเขมรนะเอาเลยฮะปิดสักร้อยปีปิดแบบชั่วลูกสืบหลานไปเลยก็ได้นะ ลองปิดแล้วเราลองจับแบบพันธมิตรดูไหมลาวเวียดนามและซิวอย่างเงี้ยเป็นวงครึ่งวงกลมให้มีทางออกทางทะเลทางเดียวดูซิจะไปยังไง วันนี้ป้าบอกว่าปิดป้าก็ใจเห็นไหมคนไทยใจดีไหม
อืม
ปิดไปก่อน
ค่ะ
ให้มันสงบก่อนทำรั้วทำบ้านเราอ่ะให้มันเรียบร้อยก่อนพอทำรั้วกั้นเสร็จปุ๊บแล้วจะเปิดตรงประตูไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันเหตุการณ์สงบ ป้ายังจะเปิดนะฮะป้าบอกว่าก็รอให้มันสงบแล้วค่อยเปิดก็ได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องเปิด
อืม
แล้วบอกเลยนะแบบนี้มันเนรคุณเนรคุณจริงๆแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดไม่เคยมาดูดำดูดีนะฮะ วันนี้ทำไมภาคประชาชน สื่อมวลชนอย่างเราถึงต้องนำเสนอ คุณผู้ชมฮะแผ่นดินหนองจานไปตกอยู่ในมือเขมรไม่ว่า แผ่นดินหนองจานที่ตกอยู่ในมือเขมรเขมรมันจะส่งต่อให้กับทุนจีนเทา
อืม
แล้วทุนจีนเทาก็ลงทุนสร้างคาสิโนเงินเข้าประเทศเขมรเข้าประเทศเขมรไม่พอมันตั้งเป็นคาสิโนได้เมื่อไหร่มันก็สูบเงินจากคนไทยนี่แหละไปหล่อเลี้ยงประเทศเขมร
ไม่ได้เปิดบ่อนอย่างเดียวนะคะ เป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ทุกรูปแบบด้วย
เออแล้วมันก็สูบเงินของประเทศไทยคนไทยเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมปอยเปตจุดเดียวไม่พอวันนี้คุณเซนจะขยายแนวไม่ใช่แนวรบนะแนวบ่อนชายแดน ทำไมวันนี้ถึงบอกว่าเรื่องของการเปิดบ่อนและยึดพื้นที่ เรียกว่าเป็นนิสัยเบื้องลึก ของคนเขมรแล้วยุทธวิธีของฮุนเซนคือให้ผู้ว่า ประสานกับคนในพื้นที่ที่เป็นคนมีอิทธิพลฮุบที่คนไทยและก็มาอ้างสิทธิ์บอกว่าเนี่ยนี่คือแผ่นดินเขมรแล้วก็บอกเอาเนี่ยพอออกเสร็จปุ๊บ ยึดได้เอาคนไปอยู่เอาคนไปอยู่เสร็จปุ๊บให้ผู้ว่าของเขมรเองออกโฉนดเลยฮะ พอออกโฉนดเสร็จปุ๊บเอ้านี่ไงบ้านมีโฉนดคนนี้มีโฉนดอ่านักลงทุนจีนเข้ามาแล้วมาซื้อฮะซื้อแล้วเตรียมปลูกในส่วนของคาสิโนแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพอทำคาสิโนเสร็จปุ๊บเลยนะติดกับชายแดนเดี๋ยวไทยก็ทนไม่ได้ยัดใต้โต๊ะให้กับนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลไทยสักหน่อยเดี๋ยวก็ทำเป็นแบบช่องเปิดช่องผ่านแดนเพื่ออะไรเพื่อเศรษฐกิจชายแดนได้เฟื่องฟูเติบโต